ทุกคนเมื่อวานเราไปหอนาฬิกาจำได้ไหม ที่ก็มีสินค้าน้ำท่วมหาดใหญ่อะมาขายเต็มไปหมดเลยแล้วเราก็ถามว่าเซเว่นมีไหมแถวนี้ก็บอกจมน้ำหมดเลยให้มาที่ช่องเขาเขาบอกว่า เส้นช่องเขาก็เดินตลาดกิมหยงอะทะลุมาวัดฉือฉางเสี่ยงตึงเราก็เดินแล้วเดินอีกไม่ถึงสักทีเจอแต่เซเว่น 2-3 ที่จมน้ำหมดเลยกระจกแตกมีมาเจอตรงนี้ตรงอ๋อช่องเขาอยู่เส้นนี้เองทะลุไปมอเลี้ยวขวาประมาณ 700-800 เมตรก็ถึงแล้วทุกคนดูโรงแรมด้านหน้าเราก่อนทุกคนเมื่อกี้เขามองแบบว่าเหมือนกับแบบมาทำอะไรเธอฉันมานั่งถ่ายคลิปจ้ะทุกคนมานั่งเก็บบรรยากาศ โรงแรมนี้ก็โดนจมน้ำไปด้วยทุกคนสภาพดูสิ ไม่เหลือเลยทุกคนจ้ะนี่คือช่องเขาเขาเรียกทางทะลุจากตลาดกิมหยง มาวัดชิวฉาง30 เมตรแล้วก็มุ่งหน้ามอตรงช่องเขาตรงนี้ได้เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาไปทุกคน เลี้ยวขวาตามรถสีขาวนี้ไปเนาะ เนี่ยทุกคนเมื่อกี้เรานั่งพักตรงนี้หน้าโรงแรมหรูนะจ๊ะ เรากำลังจะมุ่งหน้ามอ นี่ไงตรงสี่แยกนี้เขาบอกว่าเดินไปจริงๆถ้าไปมออย่างที่เคยบอกไปใน EP ก่อนเนาะ ว่าสามารถนั่งรถสองแถว จากหาดใหญ่ใน จะผ่านคอหงผ่านค่ายเสนาณรงค์ทุกคนเลี้ยวขวาไปมอแต่เรามาทางลัดตรงนี้ได้ เขาเรียกว่าช่องเขา เซเว่นเมื่อกี้ก็พังค่ะ ช่องเขาที่เขาบอกว่า มีเซเว่น น้ำไม่ท่วมเราก็ยังหาไม่เจอทุกคนเนี่ยยังเป็นอย่างนี้อยู่เลย ต้องใส่หน้ากากหน่อยเพราะว่าโรคปอดมาแรงมากทุกคนตอนนี้เนาะ จะเดินกลับรถก็ไม่มีทุกคนเพราะเรามาเดินเท้ามาสองแถวไง มาชมบรรยากาศแบบนี้ต้องมาสองแถวหรือไม่ก็เดินปั่นจักรยานอะไรประมาณนี้เนาะ จะกลับไปก็ไกล จะเดินหน้าก็ไม่รู้จะถึงเมื่อไหร่อะไรประมาณนี้ เนี่ยก็เลยต้อง นิดนึงทุกคนแต่วันที่8 ธันวาน้องต้นข้าวมาแน่นะ confirm แล้วนะทุกคน แต่จะมาจุดไหนเดี๋ยวฝากเช็คด้วยก็ได้ หรือจะต้อง เข้าไปในโซ